เี้ยอ้าฮ่จมึงะดทมไรเดอร์มึงจะเปพ่อมึงนคิดว่ามึงสวยมึงท่มไรเดอร์นักหรือไงสวยไม่สวยมึงมาเอากูทำไมวันนั้นจะกูไม่ยืนเยี่วนะมึงไม่ได้กูหรอกมึงคงคิดว่ากูวิ่งชนมึงที่ท่ามึงมีปัญหานักหรืไงเอ้านินหนึ่งไปเท่าไรสองเลย วกเราจะต้องกําจัดยาบ้าออกมาจากหมู่บ้านของเราไอ้ลักษณะยาบ้าเนี่ยมันเป็นไงครับไม่รู้แต่มันหวานหวานยใหญ่ดีเหลือกเกินแล้วลักษณะเม็ดของยาบ้าเป็นไงครับมเม็ดยังไม่เห็นมันต้องงัดเอาขึ้นมาดูนะที่พูดในยาบ้าแหนะฮะนมเขาไอ้แม่ขเราตบเข้าตัสั่งเอาไว้ขึ้นทางล้างเลยเหรอฉันจกให้ให้ยกตกเข้าใจไหมหุ้นขึ้นเหรอครับ ตำลึงเรื่องใหญ่แล้วเรื่องอะไรใหญ่วะเรื่องใหญ่กว่าตำลึงไหมวะดูเวล่ำเวลาไปเยือนที่ชุมชนนะเด็กทำไมมาปลดระดมชาวบ้านให้ต่อต้านยาเสพติดเก็บแม่งเลยคุณทานช่วยไม่ได้กินุงอกเป็นไงละ่ะท่าสวย,ยไหมตายละเกิดมาไม่เคยเห็นเฮ้ย เวลาครบขับลำกล้องไอ้ห้าไม่เคยพาปืนก็้ซ่องนี่ว่ะอ้ยโดนด้วย <laughs> ตายดนะ้วยหลบต้องหลายลูกไม่โดนมาโดนลูกหี่เฮียอย่างนี้ <laughs> ใช่ไหมผมเสียสักเบอร์หนึ่งพักประชาเพื่อไทยให้การสนับสนุนหน่อยนะครับมันไม่ใช่ของเล่นนะลูกนะอยากได้อะไรบอกเสียสักได้ได้เลยแล้วกโอ้หนูจะเพล่ดเพลินอะไรนักหนาเนี่ยอยากเล่นใช่ไหมอ่ะอยากเล่นลูกสิบเลยลูกไปนี่พึงคใจนิึงโอ้พ่อนำกระยาไหลเรานิ่งหนักหนักแต่เย็นเสียหาเสียงอยู่ ดี๋ยวันนี้ดักตบที่โรงเรียนให้ถ้าผมไลเ่เพลงผู้แทงต่อไปนี้น้ําจะไม่ท่วมท่วมทำนานาก็ไม่แรงแรงถึงแรงก็แรงไม่นางนางผมเป็นโครงรีไม่ใช่โครงเลวเลวผมรู้จักบ้านคุณคุณออกมาห้ามมองหผมรู้แต่คุณไม่รู้จักบ้านผมผมมาจากไหนคุณรู้ไหมคุณทําอะไรเรื่องยาเสพติดขายที่ไหนอยู่ที่ไหนบอกมาเลยเราจะทํอะไรผมจะไปซื้อนางไง คุณเป็นผู้พิทักษสังดีล่ะคุณจะไปซื้อยาเสพติดได้ยังไงจะลอกซื้อไงควายไไมมม่่่ดดด้้้กกกกูอ 我一猛，嘿，嘿，快扔那棍子。